กูไปซะแล้ว ตอนกูเป็นคน มึงก็แย่งกู กูเป็นผี มึงยังตามมาแย่งกูอีก โอ้ย
โอ้ไอ้น้องไม่ต้องห่วงหรอกพี่บันเจอแต่บินมาเยอะแล้วแหละมีอะไรก็ช่วยกันแล้วกันนะ โอเคค่ะหนูชื่อแนนนี่นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่บันเจิดอ่าเราไปขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ ยิ่งไงยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ เชิญค่ะขอต้อนรับทุกท่านสู่ สายการบิน
แกก็ต้องข้ามไปฝั่งฝั่งบ้านนาศรีนวล ตำบลหนองแปนอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร ฝั่งนั้นจะมีช่างฝีมือดีแล้วก็ทำเรือสวยด้วย มาปีปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองจะเป็นบุญ
พวกแกไม่ใช่เพื่อนเขาเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้อ่ะก็เขาจะพูดอ่ะ
ทำไมแกพูดอย่างนี้อ่ะ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
ทำไม
ทำไมต้องผลักอ่ะ
เฮ้ยอย่าทำไมวะ
เออทำไมต้องผลัก
ขอแบบนี้นะ บูมรอทุกครั้ง ขอทีทุกครั้ง ขอเป๊ะทุกครั้ง โอเคนะ เดี๋ยว โอ้ นี่ นี่
Is it me or was it other M C garbage? I may be the harbinger.